ไม่ใช่เดเพอเหรอผมเนี่ยเจอหน้าเขาแล้วนะทุกคนนะ นมูนเพอป่ะ ให้รู้แต่นมูเพอ องค์หญิงเนี่ยทะเลาะกับพ่อแม่นะครับก็เลยหนีออกมาเล่นน้ำคนเดียวนะครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับวันนี้นะครับทุกคนครับผมเนี่ยก็จะกลับไปหาองค์หญิงลับแลนะครับพี่ๆก็เมื่อวานนี้นะครับผมเนี่ยมากับน้องมอนนะครับแล้วก็เจอองค์หญิงเนี่ยลงมาเล่นน้ำนะครับพี่ๆครับเมื่อวานเนี่ยผมมาหาผักนะไม่งั้นเนี่ยผมก็คงไม่เจอองค์หญิงนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะลองกลับไปดูนะครับว่าองค์หญิงเนี่ย ยังอาศัยอยู่ที่เดิมอีกหรือเปล่านะเพราะว่าวันนี้เนี่ย ผมมาแบบตอนเที่ยงเลยนะครับพี่ๆ แต่ว่าเมื่อวานนะผมมาช่วงเย็นเลยนะก็ต้องรีบกลับนะเพราะว่าถ้ายังอยู่เนี่ยคงมืดนะครับพี่ๆก็วันนี้ผมมาคนเดียวเลยนะครับส่วนน้องมอสเนี่ย ไม่ว่างนะทุกคนเพราะว่าไปไล่นะครับ นะก็โอเคทุกคนไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยผมนะครับจะเจออีกหรือเปล่านะครับ บางทีองค์หญิงเนี่ยองค์หญิงลับแลเนี่ยอาจจะกลับไปแล้วก็ได้นะวันนี้เนี่ยผมไม่ได้เอาของกินมาให้องค์หญิงด้วยนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าองค์หญิงเนี่ย ยังอยู่ที่เดิมอีกหรือเปล่านะครับ นะเดี๋ยววันนี้ผมจะถามเลยนะครับว่า มาทำอะไรที่เมืองนี้นะครับพี่ๆนะก็โอเคเพื่อไม่เสียเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้นะผมเนี่ยได้เดินมาถึงห้วยแล้วนะครับทุกคนโอเคก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าผม เดี๋ยวผมนะครับต้องเดินตาม น้ำนี้ไปนะพี่ๆนะ โอ้โหเมื่อวานเนี่ยผมนะครับล้มนะพี่ๆแล้วก็ แบบปวดหลังมากเลยนะครับ บอกก็ลองแก แค่ เหลือเชื่อจริงๆนะทุกคนนะที่นี่เนี่ย ไม่มีผักกูดเลยนะครับมีก็มีน้อยนะพี่ๆ วันนี้นะผมจะกลับมาดูนะครับว่า องค์หญิงลับแลเนี่ย ยังอยู่ ที่เดิมอีกหรือเปล่านะครับพี่ๆ FC ต้องมุดหน่อยนะพี่ๆ ปลาตัวเล็กๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าเยอะมากเลยนะครับ ตัวเล็กๆนะทุกคน นี่นะครับต้องเดินขึ้นไปอีก เรื่อยๆเลยนะพี่ๆนะ โหทุกคน น้ำเนี่ยเย็นมาก ไม่รู้นะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะเจอกับ องค์หญิงอีกหรือเปล่านะครับพี่ๆ โอ้โห ลำบากเลยทีนี้ โอ๊ย เฮ้ย พี่ๆ ตอนนี้เนี่ย ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ครับ แล้วก็ผมเดินมาเจอกับต้นทรายนะพี่ๆนะนี่นะครับก็เป็นเม็ดทรายนะทุกคน นกเนี่ยชอบกินมาก โอ๊ย นี่น่าจะเป็นต้นของเม็ดทรายนะทุกคน โอเคพี่ๆเดี๋ยว ผมนะครับจะรีบเดินทางไปเลยดีกว่านะครับไป ทุกคนครับตอนนี้เนี่ย ผมนะครับก็ได้เดินมาถึงแล้วนะพี่ๆนะ ผมเนี่ยยังเจอองค์หญิงเนี่ย ยังนั่งเล่นน้ำอยู่นะแล้วก็ต้องบอกพี่ FC นะครับว่าอากาศเนี่ย ร้อนมากเลยทุกคน ตอนนี้ องค์หญิงเนี่ยนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับพี่ๆ ต้องเดินระวังหน่อยทุกคนเพราะว่า มันลื่นมากเลยนะเมื่อวานนี้เนี่ยผมลื่นล้มตรงนี้เลยนะครับ ต้องเดินระวังกันหน่อยนะพี่ นี่นะทุกคน วันนี้เนี่ยผมนะครับ จะเดินเข้าไปคุยกับเขาเงียบๆนะแล้วก็ผมจะไม่แตะต้องตัวเขานะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่เลยนะทุกคน องค์หญิงเนี่ยยังอยู่นะครับพี่ๆไม่รู้ว่า ใช่คนเดียวกับ พี่เล็กใหญ่เปล่านะพี่ๆนะ ตอนนี้เนี่ยผมเจอ องค์หญิงเนี่ยลงมาเล่นน้ำอีกแล้วนะครับทุกคน ไม่น่าเชื่อนะว่าผมยังเจอองค์หญิงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ย จะเข้าไปตั้งกล้องใกล้ๆให้หน่อยนะทุกคนนะ แล้วก็ผมจะเดินเข้าไปคุยกับท่านนะครับว่า ท่านเนี่ยทำไมถึงมาที่นี่นะครับพี่ๆ เดี๋ยวจะได้รู้กันไปเลยนะครับว่าทำไมท่านถึงออกมาที่นี่นะพี่ๆนะ นี่เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องทิ้งไว้นี่นะครับ แมลงอะไรไม่รู้ทุกคนเกาะโทรศัพท์ผมเนี่ยเพียบเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับองค์หญิงเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องมุมดีๆหน่อยนะพี่นะ ไม่ใช่เดอะเบิร์ดเหรอ มาคนเดียวเหรอ ก็ทุกคน ผมเนี่ยเจอหน้าเขาแล้วนะทุกคนนะ ก็ผมถามว่ามาคนเดียวเหรอเขาบอกมาคนเดียวนะครับพี่ ในมูลเพอบ่ะ พ่อแม่อยู่ไหน อ๋อ ก็ พ่อแม่เขาเนี่ย อยู่ที่เมืองนะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงหรอนะครับ ไม่ทราบว่าบูเบอร์ นะ นี่ใครหรือเบอร์เหรอ ได้มาเถีย มาเหรอ ในสามเมย์ในเที่ยวเรื่องน่ะ สามเมย์ไอ้ ไอ้เจ้านั่นมุนโพเรื่องตัว ก็ทุกคนผมก็ได้ถามมันนะครับว่าเบอร์ไหนนะพี่เรื่องนะ ฮะ เนี่ยไอ้รู้จักได้นงมีเผลอ โอ้ทุกคน ไอ้ชุมมันนายเอาไว้อ่ะ ตัวแดด พี่ๆครับเมื่อกี้เนี่ยผมนะครับ ได้เดินเข้าไปถามว่าท่านเนี่ย ทำไมถึงออกมาที่นี่นะครับก็คือ องค์หญิงเนี่ยทะเลาะกับพ่อแม่นะครับก็เลยหนีออกมาเล่นน้ำคนเดียวนะครับทุกคน โหทุกคนผมเจอหน้าด้วยนะครับพี่ๆก็คือแบบสวยมากเลยทุกคน แบบผิวเนี่ยขาวนะครับทุกคนนะ ผมก็ถามว่า ไม่กลัวเหรอมาที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าไม่กลัวเขาทะเลาะกับพ่อแม่ก็เลยหนีออกมานะครับทุกคน ไม่รู้ว่าองค์หญิงเนี่ยจะกลับเข้าไปในเมืองตอนไหนนะทุกคนนะ ก็คือ องค์หญิงเนี่ยเล่นน้ำอยู่นะพี่ๆผมถามว่ากลับไปตอนไหนเขาก็ไม่ตอบนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปนั่งคุยกับเขานะครับแล้วก็จะถามว่ากินอะไรไหมถ้ากินหรือว่าหิวเนี่ย ผมนะครับจะ เอาของกินเนี่ยมาให้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยอีกรอบหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ผมจะไม่มารบกวนท่านละ นะผมก็จะปล่อยให้องค์หญิงเนี่ยอาบน้ำไป ถ้าเขายังอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ นำของกิน หรือไม่ผลไม้อาจจะเอาผลไม้มาด้วยนะครับพี่ๆ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่านะครับ คุยกันอีกรอบหนึ่งนะพี่ๆนะ เนื้อตาวิเชีย เนื้อตาวิอองกูเกีย ตาวิเหรอ เมื่อนั้นเนื้อฉันนี่ระว่างเลยนะหรือเป็นนุ่มเผืออ๋อ ก็ทุกคนผมถามว่ากินอะไรไหมเขาก็บอกว่ากินนะพี่ เออนะเราสอนไม่ว่าหนูเยอะนะกัน เยอะเนี่ย หนูพูดว่าอย่าง นะ โอ้เอ๋ โอ้เอ๋ เป็นอะไรบ้างไม่ค่อยนะ ได้ไหมอยากได้นะ ได้อ่ะอีกตัวนึงหนึ่งตัวทั้งนี้ ได้เลย ต่อน้ำราดผมนะครับพี่เปียกเลย ได้ดิ แต่ไม่เป็นอะไรเปียกอ่ะได้ยัง มาใกล้ไหมยีมาใกล้เนอะ ก็พี่ครับ ผมไม่รู้ว่าจะคุยยังไงดีนะก็ องค์หญิงเนี่ย หนีพ่อมานะทุกคนหนีพ่อแม่เนี่ยออกมานะครับเนื่องจากเขาเนี่ยทะเลาะกันนะที่ผมถามนะครับพี่ นะเมื่อกี้เนี่ยคนล่าผมเนี่ยเปียกหมดเลยนะครับทุกคน แต่ว่าเขาบอกว่ามาที่นี่เนี่ยคนเดียวเนี่ยมันอันตรายนะ ผมก็ได้บอกองค์หญิงมาแล้วนะครับแต่ว่าองค์หญิงเนี่ยผมถามว่าจะกลับไปตอนไหนนะครับพี่ๆเขาก็ ยังไม่รู้นะเดี๋ยว ผมเนี่ยคิดว่าจะ กลับไปเอาของกินเนี่ยมาให้องค์หญิงนะครับพี่ๆน่าจะเป็นผลไม้แล้วก็พวกขนมนมอะไรประมาณนี้นมนี่ไม่รู้ว่าองค์หญิงเนี่ยจะกินได้หรือเปล่านะครับ ถ้านมก็คงต้องเป็นนมเปรี้ยวนะทุกคนถ้าเป็นนมวัวอย่างเงี้ยองค์หญิงน่าจะกินไม่ได้นะครับ โอ้เรียกหรือเหรอ ไม่ใช่ไม่ก็เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวนะ เก็บอะไรไม่เก็บเพื่อนหนูก็จะอ้อมไปเลยอ่ะ เห็นอย่า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เนี่ยก็ได้เดินเข้าไปคุยกับองค์หญิงเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ เมื่อกี้เนี่ยเขาราดน้ำใส่ผมเนี่ยดูดิ ผมเปียกหมดเลยนะครับ ผมถามว่าจะกลับไปหาพ่อแม่ตอนไหนเขาก็ ไม่ตอบผมนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกับพี่แฝดหรือเปล่านะองค์หญิงที่หนีพ่อแม่มานะครับ ก็ผมถามว่าเป็นไงเป็นอะไรนะทุกคนเขาก็บอกว่า ทะเลาะกับพ่อแม่ก็เลยหนีออกมาจาก เมืองลับแลมาอยู่ที่นี่นะทุกคนเพราะว่าที่นี่เนี่ย อากาศดีนะครับ แล้วก็อยู่แบบอากาศเย็นด้วยนะพี่ๆก็ดูดิ มันมีแบบน้ำเนี่ยไหลลงมาเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวผมเนี่ย จะกลับไปเอาผลไม้มาให้องค์หญิงกินนะครับทุกคนนะ แล้วก็ผมจะไม่จับตัวองค์หญิงนะทุกคน อาจจะผิดกฎของเขาหรือว่าผิดศีลก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งดูสักพักหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะ เดินทางกลับบ้านนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้นั่ง ได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะพี่ๆอุ๊ย องค์หญิงลุกขึ้นแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าองค์หญิงเนี่ยจะไปไหนนะครับทุกคนนะ นี่เลยนะทุกคน เหมือนข้างหน้านู้นเนี่ยจะมีน้ำตก นะทุกคนนะ โอ้โหทุกคน ผิวเนี่ยขาวมาก นะครับ นี่หลีทองลูกไอ้ อุ้ยลื่นลื่นทุกคน ก็โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ย จะ รีบเดินทางกลับบ้านแล้วก็ รีบเอาผลไม้หรือว่าของกินเนี่ยมาให้องค์หญิงเลยดีกว่านะครับนะพี่ๆ ก็ ฮัลโหลนะ เดี๋ยวผมเอาผลไม้ของกินมาให้นะ ไม่รู้ว่าเขาจะกลับไปในเมืองตอนไหนทุกคน โอเคครับผม ผมก็ จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะองค์หญิงเนี่ยก็ยังนั่งอยู่นะครับ ยังนั่งเล่นน้ำอยู่นะพี่ๆนะบางทีเนี่ยองค์หญิงอาจจะไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้นะบางทีอยู่ในเมืองลับแลเนี่ย ท่านเนี่ยอาจจะอึดอัดแล้วก็ออกมา รับบรรยากาศในเมืองของเรานะครับ นะก็เป็นความเชื่อของบุคคลนะพี่ๆก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกคน นะแต่ว่าผมเชื่อเลยนะครับ น่าจะเป็นองค์หญิงจากเมืองลับแลนะพี่ๆแต่ว่าท่านเนี่ยก็คุยกับผมเนี่ยปกติเหมือนคนทั่วไปเลยนะครับ ผมไม่คิดนะว่าองค์หญิงเนี่ยยังอยู่ที่นี่นะ ก็เมื่อวานเนี่ยผมมากับน้องมอส ก็คือช่วงนั้นเนี่ยเรามาหาผักกันนะครับ ก็คือไม่เจอผักสักอันเลยนะ เจอแต่ผักหนามอยู่ น่าจะสองต้นเองนะทุกคน แต่ว่าใบบอนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับพี่ๆ นี่นะ องค์หญิงก็ยังอยู่นะ ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าผมขึ้นมา ผมเนี่ย จะเอาของกินเนี่ยมาให้นะ แล้วก็ผมเนี่ยจะโทรถามพี่แฝดนะว่า ใช่องค์หญิงลับแลหรือเปล่าที่หายตัวไปนะครับ ผมเนี่ยมาเจออยู่ที่น้ำตกนะทุกคนนะ ข้างหน้านู้นเนี่ยเป็นน้ำตกเลยนะ นู่นน่ะ เป็นน้ำตกนะครับพี่ๆ บางทีผมอาจจะพาพี่แฝดเนี่ย ลองมาดูด้วยตัวเองนะครับ ว่าใช่องค์หญิงที่หายตัวไปหรือเปล่านะครับ ก็โอเคทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ จะเอาของกินเนี่ยมาให้องค์หญิงนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ นะ โอเคทุกคน เดี๋ยวรีบกลับไปเอาของกินดีกว่านะครับผม ไป